โรมาโน่ยืนยันวิลล่าพร้อมซื้อแรชฟอร์ดนักข่าวชื่อดังครับอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับออกมาโพสต์ยืนยันครับว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยกำลังสนใจที่จะยื่นซื้อออปชั่นซื้อขาดมาคัสแรชฟอร์ดนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยแรชฟอร์ดถูกย้ายมาวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวครับแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ราคาประมาณ 45 ล้านปอนด์ครับโดยแมนยูเนี่ยก็อยากจะขายแรชฟอร์ดเพราะว่าอโมริมก็ออกมาพูดชัดเจนว่าแรชฟอร์ดไม่อยู่ในแผนงานของเขาในอนาคตนะครับแล้วก็แรชฟอร์ดเนี่ยหลังจากย้ายมาวิลล่าก็ผลงานดีครับแม้ว่าจะยังยิงประตูไม่ได้แต่ถือว่าแอสซิสต์ไปเรียกว่าหลายลูกแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีเลยครับจนมีชื่อกลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้นะครับซึ่งวิลล่านะครับปัจจุบันเนี่ยก็กำลังลุ้นถึง 3 ถ้วยด้วยกันทั้ง FA ครับก็เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็เจอเปรตันซึ่งถ้าไม่ล็อกถล่มเนี่ยก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองได้ครับในแชมเปี้ยนลีกก็ยังอยู่ในเส้นทางรวมถึงในพรีเมียร์ลีกก็ลุ้นพื้นที่บอลยุโรปอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นวิลล่าก็ต้องการจะเสริมกำลังทีมครับแล้วก็เสริมขนาดของทีมให้มันใหญ่ขึ้นดังนั้นการเลือกเซ็นสัญญากับมาคัสแรชฟอร์ดก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงเลยเนื่องจากแรชฟอร์ดเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ถูกอกถูกใจของอูไนเอเมรี่อยู่แล้วด้วยนะครับก็ราคาเนี่ยแมนยูตั้งราคาไว้เบื้องต้นประมาณ 45-60 ล้านครับแต่เชื่อว่าน่าจะไม่เกิน 50 ล้านปอนด์แน่ๆในการซื้อครั้งนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละครับว่าแรชฟอร์ดจะได้อยู่กับวิลล่าต่อเนื่องหรือไม่เพราะว่าโรมาโน่ออกมายืนยันเองแบบนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าโรมาโน่ก็บอกชัดเจนว่าถ้าเกิดวิลล่าจะซื้อแรชฟอร์ดเนี่ยอาจจะขายนักเตะออกอีกสักคน2คนที่ไม่อยู่ในแผนเพื่อระดมทุนมาซื้อแรชฟอร์ดรวมถึงเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับแฟนผีโอเคไหมกับการปล่อยเด็กปั้นของสโมสรอย่างแรชฟอร์ดออกจากทีมแบบถาวรสักทีเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ